สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับบ้าน Nao Channel กันครับผม
สวัสดีครับ PPFC ทุกท่านครับวันนี้ก็
ไม้ออกก่อน ระวังมะม่วงแม่
พวกบ้านก็ ลูกชายนะครับผม
มาดัน
มาสวนนะครับผมมาสวนก็มาเก็บ
ตรงนี้
นี่ครับ น่าจะตัดกล้วยครับเหลืองแล้วนะครับกล้วยหอมนะครับผมนี่ครับจะเอาลงนะครับผม
เอาไม้มาค้ำตรงนี้สิ นี่มาค้ำไว้จะค้ำ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะกล้วย
ไม่ได้เดี๋ยวดูหักไปทางแก ไม่ได้ น็อตคอยค้ำ น็อตหนูคอยค้ำดันไว้ ผมน้ำหนักมันล้มไปทางแก มาแล้วมาแล้วมาแล้วนิกมาแล้วจะลงไปแล้วลูก หนูต้องพอลงปุ๊บหนูรีบคว้าหวีเลยนะ ไม่งั้นก็คว้าต้นปลายกล้วยดันไว้ปลายนู่นนะไปแล้ว คว้าทางปลายนี่นะครับผม คว้าลงออกมาแล้วนะครับน่าจะ ใหญ่มากเลยนะครับผมเครือลูกใหญ่นะครับผมสวยมากเลยครับ เอาลงแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นใบหม่อนนะต้นหม่อนนะ ม่วงโดนลมก็ไปแล้วครับ สองคนครับสองคนลูกครับ เขาช่วยครับช่วยแม่แล้วเอา ต้นกล้วยไปทิ้งครับที่ตัดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานับดูนะครับว่า หนึ่งหวีมีกี่ลูกนะครับผมเนาะมีกี่หน่วยนะครับผมนะครับ หั่นตรงนี้ก็ได้เนี่ยเพราะว่ายกไปไม่ไหวแล้วหนัก ช้ำแน่ช้ำแน่เลย ลูกยังไม่ลงเลยนี่มีแค่7
เอ๊ะ วิกเอ้ย
จะอาบน้ำไหม
มานี่ก่อน น็อตไปไหนอะ
นี่นะครับโอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะครับพี่น้อง ขนาดห่อไอ้นี่ ที่แตกคือแล้วเขาระเบิดไอ้นี่แตกไอ้นี่นะครับผม
จับดิ เก่งจัด
แก่จัดนะครับแก่จัดนะครับ ลูกใหญ่มากเลยนะครับพี่น้อง เพิ่งนี่แหละต้นนี้นะครับที่ว่าหุ้มและดูแลดีนะครับผมเพราะว่าการนกเข้าไปทำรังแล้วก็ทำให้ลูกไม่สวยนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวแอดจะ ให้ PPFC ดูนะครับว่าหวีหนึ่งมีกี่ลูกนะครับผม
เดี๋ยวเป็น นี่เอานี้ไปไว้แม่หน่อย
สวยงามมาก
ไก่ก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้เขาก็ใส่อย่างนี้เลย
นี่ครับ มีกี่ลูกลูกนับมาที่เนี่ยมีกี่ลูก หวีหนึ่งมี15ลูกนะครับพี่น้องนี่ครับ หวีหนึ่งก็มี15ลูกนะครับผม อันนี้ก็เป็นของแม่นะครับผมมะกอนะครับที่ปลูกไว้นะครับเป็นของแม่ นี่นะครับ สวนนะครับผมเนี่ย ของแม่ของพี่เขยนะน้องเขยนะครับผม เดี๋ยวไปนับดูนะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับเนาะ เครือหนึ่งมีกี่หวีครับผม เครือหนึ่งก็นี่ครับ ของเขานะครับมี1หวี2หวี3หวี4หวี5หวี2 4 6หวีนะครับ1เครือมี6หวีนะครับผม กล้วยหอมทองนะครับพี่น้อง FC ครับผม หน่วยใหญ่มากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองตลับเมตรวัด ว่าลูกใหญ่หรือเปล่านะเนาะเอ้ย เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับดูความยาวนะครับน่าจะ 7-8 เซนได้นะครับผมหรือ9 เซนเนี่ยแหละครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหนูจับไว้ดิเดี๋ยวพ่อจับหลอดช่วงปลายมาที่พ่อเอานิ้วจิกไว้อย่างเงี้ย ข้างบนข้างบนข้างบน เอาไปถึงปลายนะ แล้วก็จับ หักหลอด แค่ไหน
มันยาวกว่าหรอก
เดี๋ยวดูนะครับพี่ FC ผมจะเช็คให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ความยาวของกล้วยหอมนะครับว่ากี่เซนนะครับผมเดี๋ยว นับให้ดูนะครับก็ความยาวตีแล้วความยาวประมาณ16-17 เซนนะครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับกล้วยนะครับผม กล้วยหอมทองนะครับผมขอบคุณมากเลยครับเข้ามาเยี่ยมชมแล้ว นี่ครับวิธีหากินของปลูกผลไม้ไว้กินบ้านเรานะครับผมเนาะ ขอบคุณมากเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมเข้ามาเยี่ยมชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด Nao Channel ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากเลยครับขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านกับครอบครัวมีความสุขความเจริญลุงป้ากับครอบครัวมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรง เฮงๆรวยๆกันทุกท่านขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องพระคุ้มครองลุงป้ากับครอบครัวพี่น้อง FC กับครอบครัวตัวแอดกับครอบครัวด้วยเทอญสาธุ Nao Channel กราบขอบคุณมากเลยครับกราบสวัสดีครับผม